โตเทยพราหมณ์เป็นปุโรหิตของพระเจ้าประเสนทิโกศล อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตุทิคาม นอกกรุงสาวัตถี เขามีทรัพย์มากถึง แปดสิบเจ็ด โกฏ ซึ่งตกทอดต่อมาจากคนหลายรุ่น เมื่อถึงรุ่นของเขา พราหมณ์ก็คิดว่า คนรุ่นปู่ย่าสั่งสมทรัพย์ไว้มากขนาดนี้ ถึงรุ่นเราเราก็ต้องทำให้มันเพิ่มพูนยิ่งขึ้น เขาจึงยึดคติในการครองเรือนให้มั่นคงมั่งคั่งว่า บัณฑิตเห็นความสิ้นไปของยาหยอดตา การสะสมรังของตัวปลวก และการรวบรวมน้ำหวานของพวกผึ้ง ทรัพย์ก็มีแต่ความเพิ่มพูน คติประจำใจดังกล่าวทำให้พราหมณ์กลายเป็นคนตระหนี่มาก ไม่เคยให้อะไรอะไรแก่ใครๆ แม้ว่าบ้านจะอยู่ใกล้ๆกับพระวิหารเชตวัน แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะให้อะไรแก่พวกภิกษุ ไม่เคยคิดจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เขามักจะเรียกพระพุทธเจ้าให้คนในเรือนฟังด้วยคำว่า โพโพ หรือคำว่าคุณ คือไม่เรียกว่าเป็นสมณะ เพราะกลัวว่าถ้าให้แก่ภิกษุแล้วก็ต้องให้บ่อยๆ ถ้าเข้าไปในพระวิหารก็อาจถูกขออะไรอะไร เขาจึงไม่เคยถวายอะไร แม้แต่ยาคูกระบวยหนึ่ง หรือข้าวสักทัพพีหนึ่งก็ไม่คิดจะให้ ทั้งยังสอนบุตรชายคือสุภมานพและคนในเรือนให้เป็นคนตระหนี่ด้วย ด้วยความโลภในทรัพย์สินนั้น โตเทยพราหมณ์ตุยแล้ว เกิดในครรภ์แม่สุนัขในเรือนตนเอง เมื่อคลอดออกมาแล้ว เป็นสุนัขที่น่ารัก ซึ่งสุภมานพรักมาก ให้กินอาหารดีเหมือนที่ตนเองบริโภค จัดที่นอนอย่างดีบนเรือน สุนัขนั้นเจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ จนใกล้รุ่งวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูโลกด้วยพระพุทธญาณ ทรงเห็นสุนัขและสุภมานพปรากฏในข่ายพระญาณ ทรงดำริว่า โตเทยพราหมณ์โลภและหวงแหนทรัพย์สินตุยแล้ว เกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านตนเอง ถ้าไปที่เรือน สุนัขนั้นจะเห่าเรา เราจะบอกให้สุนัขรู้ว่า เรารู้ว่าสุนัขนั้นคือโตเทยพราหมณ์ สุนัขจะละอายหนีไปนอนหน้าเตาไฟ สุภมานพรู้ว่าเราไปที่เรือนของเขา และรู้ว่าเราพูดว่า สุนัขคืออดีตบิดาของเขา เขาก็จะมาหาเรา ฟังธรรมแล้วถึงพระรัตนตรัย เป็นอุบาสก ส่วนสุนัขจะตุยแล้วเกิดในนรก เมื่ออรุณรุ่งสาง พระพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินบิณฑบาตไปทางเรือนนั้น เมื่อทรงรู้ว่าสุภมาณพออกจากบ้านไปทำธุระข้างนอก จึงเสด็จเข้าไปในบริเวณเรือน สุนัขตัวนั้นเห็นแล้วส่งเสียงเห่า วิ่งเข้ามาใกล้ๆ พระพุทธองค์ตรัสจับสุนัขว่า แน่ท่านโตเทยะ ท่านชอบพูดดูหมิ่นเราว่าโพโพ บัดนี้ท่านมาเกิดเป็นสุนัข ยังเห่าไล่เราเพราะหวงแหนทรัพย์ ท่านตุยจากสุนัขแล้วจะเกิดในนรกนะ สุนัขได้ยินแล้วหยุดเห่า คอตก เกิดความอายว่า สมณะโคดมรู้ว่าเราเป็นใคร จึงไปนอนหลบในกองขี้เถ้า หน้าเตาไฟในครัว พระศาสดาก็เสด็จกลับออกไป คนรับใช้เห็นสุนัขมานอนสกปรก ก็ร้อนใจว่าผู้เป็นนายจะตำหนิ พยายามจะเข้าไปอุ้มนำกลับไปบนเรือน สุนัขก็ไม่ยอม จะกัดคนที่เข้าใกล้ สุภมาณพกลับเข้ามาในบ้าน มองหาสุนัขก็ไม่พบว่ามันอยู่ในที่ชอบนอน จึงเดินหาไปพบว่านอนอยู่ในกองขี้เถ้า เขาถามว่าใครอุ้มสุนัขของเราลงมาที่นี่ ตอบว่าไม่มีใครอุ้ม สุนัขลงมานอนเอง แล้วเล่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาคุยกับสุนัข ว่าสุนัขก็คือโตเทยะพราหมณ์ อีกไม่กี่วันก็จะตุยแล้วไปเกิดในนรก สุภมาณพฟังแล้วโกรธมาก กล่าวว่า พ่อของเราไปเกิดในพรหมโลกแล้ว สุนัขนี้ไม่ใช่โตเทยะพราหมณ์แน่นอน สมณโคดมพูดพล่อยพล่อย พูดได้อย่างไรว่า สุนัขคือพ่อของเรา เราจะไปหาสมณโคดม ให้ยอมรับว่าพูดพล่อยพล่อย เขาจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระวิหารเชตวัน ทูลถามว่าได้ทรงพูดกับสุนัขอย่างนั้นจริงหรือ พระศาสดาตรัสตอบว่าเราพูดอย่างนั้นจริง เขาก็ยังไม่เชื่อว่าสุนัขคืออดีตบิดา ตรัสถามว่า มีทรัพย์ที่ท่านอยากได้ แต่ยังไม่รู้ว่าบิดาซ่อนไว้ที่ใดบ้างไหม ตอบว่า มีอยู่คือ พวงมาลัยทองคำมูลค่าหนึ่งแสน เขียงเท้าทองคำมูลค่าหนึ่งแสน ตุ่มทองคำมูลค่าหนึ่งแสน และกหาปณะอีกหนึ่งแสน ที่ข้าพระองค์ยังหาไม่พบ พระพุทธเจ้าแนะว่า สุนัขตัวนั้นรู้ที่ซ่อน ท่านจงให้สุนัขกินข้าวปลาญาติน้ำน้อย แล้วอุ้มนอนบนที่นอน เมื่อสุนัขหลับได้ครู่หนึ่ง ท่านจงถามถึงที่ซ่อนทรัพย์ สุนัขจะบอกแก่ท่าน ท่านก็จงให้สุนัขนำทางไป ขุดพบทรัพย์แล้ว ท่านก็จะไม่สงสัยว่า สุนัขนั้นคือบิดาของท่าน สุภมานพฟังแล้วดีใจอย่างยิ่ง คิดว่าถ้าเป็นเรื่องจริง เราก็จะได้ทรัพย์สี่อย่างนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่จริง เราก็จะประกาศว่าพระสมณโคดมพูดโกหก เขารีบกลับไปที่เรือนแล้วทำตามที่ทรงแนะให้ทำ สุนัขหลับได้ครู่หนึ่ง เขาก็ถามว่า พ่อ พ่อซ่อนพวงมาลัยทองคำไว้ที่ไหน สุนัขฟังแล้วรู้ว่าสุภมานพรู้แล้วว่าเราเป็นพ่อ จึงลุกขึ้นเห่า แล้วนำทางไปสู่ที่ฝังทรัพย์ทั้งสี่อย่างนั้น ถึงแล้วใช้เท้าตะกรุยดิน สุภมานพให้คนขุดตรงนั้นๆก็พบทรัพย์ทั้งสี่แล้ว สุภมานพคิดว่า สมณโคดมเป็นพระสัพพัญญูจริง การตุยแล้วเกิดเป็นอะไร ซึ่งลึกซึ้งไม่มีใครรู้ก็ทรงรู้ จิตเกิดความเลื่อมใสคิดอยากจะเข้าเฝ้า จึงรวบรวมปัญหาที่เขาอยากรู้คำตอบมากสิบสี่ข้อ ขึ้นแล้วไปเข้าเฝ้าในพระวิหารเชตวันเป็นครั้งที่สอง ครั้งสนทนาปราศัยแล้ว เขากราบทูลปัญหาเหล่านั้นเช่น อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้หมู่มนุษย์มีความเลว ความประณีต อายุสั้น อายุยาว มีโรคมากและโรคน้อย ดังนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีต คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักพรากชีวิตสัตว์ เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการพรากชีวิต ไม่มีความเอ็นดูสัตว์ ตุยแล้วเขาย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก หากไม่เกิดในอบาย มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆก็ตามในภายหลัง เขาจะเป็นผู้มีอายุสั้น ส่วนคนบางคนในโลกนี้ ละการพรากชีวิตสัตว์ เว้นขาดการพรากชีวิต ตุยแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้าไม่เกิดในสุคติโลกสวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆก็ตาม ในภายหลังเขาก็จะเป็นผู้มีอายุยาว คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือบ้าง ก้อนดินบ้าง ท่อนไม้หรือศาสตราบ้าง ตุยแล้วย่อมเข้าถึงอบาย ถ้าไม่เข้าถึงอบาย มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆก็ตามในภายหลัง เขาจะเป็นผู้มีโรคมาก ส่วนคนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ ตุยแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ไม่เกิดในสวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดๆก็ตาม ในภายหลัง เขาจะเป็นผู้มีโรคน้อย ดังนี้เป็นต้น จบพระธรรมเทศนา สุภมานพทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนา และประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต